นี่สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดหันคานะครับ วันนี้เรามาออกบูธนะครับ เดี๋ยวพาไปดูร้านเจ๊ฝ้ายนะครับ ที่มาตั้งบูธในนี่วันนี้เราเอาอะไรมาขายนะครับ ใครสนใจก็มาเจอกันที่ตลาดหันคาได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ร้านเจ๊ฝ้ายผมจบนะครับเจ๊ฝ้ายผมจบอะไรปีกส่งมอเตอร์ไซค์นี่โห นี่อันนี้เอาสินค้ามานะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวลงไปถามเจ๊ฝ้ายดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่
รับอะไรดีคะ
มีอะไรขายบ้างครับวันนี้
วันนี้มีน้ำมันเครื่องบางจากค่ะตัวนี้ นี
โอ้โหบางจากนะครับ
่ 0.8 นะคะ ใช้ได้ทั้ง2จังหวะ4จังหวะเลยนะคะทุกคน
แล้วก็ขบูหัวฉีดใช้ได้เลย
ใช่ นี่ก็คือ1ขวด 75 บาท
โอ้โห
ได้ราคาช่างตั้งแต่ขวดแรกนะคะไม่ต้องซื้อยกลัง
ยกลังก็มี
ใช่ แล้วก็ราคายกลังก็ถูกลงไปอีกนะคะ
อะไรอีกวะมีอะไรนำเสนอมั้ย
นี่แล้วก็มี นี่น้ำมันเครื่องสำหรับสายออโต้นะคะ ก็คือตัวนี้จะแถมฟรีพร้อมน้ำมันเฟืองท้ายเลยค่ะ ชุดหนึ่งก็120 บาท ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อแยกนะคะ ได้ไปแบบครบชุดเลย แล้วก็มีผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเวฟนะคะ อันนี้ก็ได้ราคาช่างตั้งแต่ชิ้นแรกเหมือนกัน ไม่ต้องซื้อยก
แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ
นะคะพิเศษแล้วก็แบตเตอรี่ค่ะ
โอ้โห
ลูกละ220 บาท
ถูกมากนะครับใครสนใจก็มาอยู่เลยที่ตลาดหันคาใช่ไหมวันนี้
ถามได้นะคะ ใส่รถมอไซค์ค่ะ
นี่ครับลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ใครผ่านไปผ่านมา นี่นะครับรอยที่ท้ายๆเลยนะครับ